การเปลี่ยนรหัสเลขการตั้งค่าจากโรงงานนะคะ วิธีก็คือเปิดตู้เซฟออกมากดปุ่มสีเขียวด้านใน จากนั้นใส่รหัสเดิมจากโรงงานนะคะ ก็คือเลข 123456 จากนั้นกดสี่เหลี่ยมค่ะ ใช้เลขโรงงาน
Please press 1 to set the user password. Press 2 to add the fingerprint. Press 3 to delete the fingerprint. Press 4 to set the management password. Please enter
จากนั้นนะคะกดเลข 4 เพื่อทำการตั้งค่า แล้วก็ใส่รหัสได้ 1-8 ตัวนะคะ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมค่ะ จากในคลิปเรากดแค่ 6 ตัวนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะย้ำให้ทวนรหัสอีกครั้งนะคะ แล้วก็กดรหัสอีกรอบแล้วกดสี่เหลี่ยมค่ะ
To set the user password.
อันนี้จะลองเปิดรหัสเดิมที่เปิดธรรมดานะคะ
Verified.
ไม่ใช่เดี๋ยวจะลองเปิดรหัสเลขโรงงานนะคะ
Verified. Validation failed. Please re-enter.
รหัส 123456 จะใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนรหัสไปแล้ว